แอนแฮปปี้ราวดีวีร์รูนบังค์จ้าพาลูกหลานมาลินชักกระบอบ้านเตะเตะบานนั่นเองเนาะเอิ้นชักกระโบ่อันฟุตบอลบ้านนี้มันต่ำกว่าบุ้มบุ้มบุ้มฟุตบอลฟุตบอลมันลับดีบอลบ้านนี้อันนี้ soccer game อันฟุตบอลอัน soccer game ออันเป็นทีมเป็นทีมเนาะ เด็กน้อยตะเพเอาายจึงบวสมาธิสัน้นบวเสียหูเสียตาอยู่น้ำจอได้ hard, เอ,อ็อซซส์เวิร์กิิงฮาร์ดเนาะหนุนเฮ้ยเป็นตะแพงกำลังเป็นตะแพงประมาณหกปีหาแปดปีบริษันดีก็ลับตะแพงน <c oughs> เนาะ่นทีมไคทีมมันอ๋อแดด แดดดีพ,พอซาวหาซาวหาองศานะจ๊ะอากาศดีแต่ว่าแดดฮ้อนอ่ะฮะอยู่ในรถกินแล้วนอนจนแดดอ่อนพุ่นละสามสี่โมงเขาไปเซียพอตึกตานะจ๊ะแดดอ่อนจักหน่อยตอนนี้สบายอยู่ในรถซะก่อนเป็นตะเพรยใเถอะหัวพูยังขาวอยู่ อันนี้เดซ่าอันนี้เดแกงอันนี้มันเอียงนี่อันนี้เบสดบ่เบ็ดบ่อ่อเนี่ยเบ็ดบ่เป็ดบ่จะไม่ซาดเนาะบังเอาเด้อยมีความสุกบังเอากินแล้วนอนกินแล้วนอนมาอยู่รถแกงกินแล้วนอนนี่แดดยังฮ้อนอยู่อยู่รถเปิดเอาแอร์ธรรมชาติเข้ามาพุณบังถงขนมนะนะป้าจะเป็นสบายแทบเบิ้มมันพายุลุมนี่ ป้าจะคือสบายแท้ๆจอยเอ้ยอาหารการกินจากน้ำจับนายก็เต็มโต๊ะคุณบักกล้วยน้อบักใหญ่ของมามีนมาหนิมามามีมากินบักไม้ลูกมากินเชียบๆฮะคุณจะเป็นสบายน้อพวกเจ้าเนาะเนาะมามีนยังอิ่มอยู่เนอะกินซะกินซะเอ้ากินโลดเนาะไม่เคยกินแดดอ่อนจะขอไปเสียได้ดิตึกป่าแดด มันแด่มือก็ดำแหละบอนแด้มันออกจากผ้าได้มันดำเบิดมือดำตอนนี้มันเบาซะโอ้จะมันนั่งสบายคักเนาะนั่งนิบหนีบแพียเด้ะเป็นผู้หญิงอยู่หนุตจัดเล่าจะดล่ากระเทียมยังกินอ๋อสบายแท้วะ